สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ทีมชาติไทยออกขึ้นนำทีมชาติมาเลเซียแล้วครับในศึกฟุตบอลซีเกมก็เป็นทางด้านอนันต์ยอดสังวาลครับ สังหารประตูให้กับทีมชาติไทยไปนาทีที่ เจ็ดสิบสอง หลังจากอึดอัดมานานนะครับ ก็ปลดล็อกได้แล้วครับ ซึ่งรูปเกมนั้นทั้งสองทีมต่างสูสีนะครับ ไม่เป็นรองกัน ต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ แล้วก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยที่เด็ดขาดมากในจังหวะนี้ครับไทยเปิดบอลทะลุช่องตัดกองหลังมาที่อนันต์ยอดสังวาลแล้วก็เลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาหลบมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ จังหวะนี้ผู้รักษาประตูมาเลเซียพยายามใช้เท้าปกป้องลูกฟุตบอล แต่ว่าทางอนันต์นั้นยิงเล่นทางบอลเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม เอาสิครับ มาเลเซียก็มาเลเซียเถอะครับ ถึงนาทีนี้แล้วผมมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะมีแต้มอย่างแน่นอน ตอนนี้ผมมองไปถึงว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะมาเลเซียได้ด้วยครับนี่ครับอนันต์ยอดสังวาลปล่อยของแล้วปล่อยทีเด็ดแล้วเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับลูกนี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับทีมชาติไทยว่าจะสามารถผ่านมาเลเซียไปได้หรือไม่ เอาใจช่วยทีมชาติไทยกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ